สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของข้อลดขยายนะครับ ขยายท่อนะครับจาก2นิ้วให้เป็น3นิ้วนะครับมันมีความจำเป็นมากไหมนะครับแล้วก็ทำไมต้องขยายแล้วถ้าจะขยายขยายแบบไหนนะครับ ก็ นี่นะครับคือตัวอย่างของข้อลดขยายนะครับ มันเป็นข้อลดลูกเบี้ยวนะครับมันเหมือนฝั่งบนเนี่ยมันจะตรง เสมอกันแต่ว่ามันจะไปเป็นท้องอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้หลักการนะครับเพื่อทำไมต้องขยายท่อเพื่อให้น้ำมันทันในการที่จะเข้าไปเติมในปั๊มนะครับผู้ผลิตเขาก็เลยบอกว่า ควรจะขยายท่อ1ไซส์ท่อนะครับก็เลยจากเช่นตัวเนี้ย2นิ้วก็ขยายเป็น3นิ้วนะครับถ้าเป็นปั๊ม1นิ้วก็ขยายเป็น2นิ้วอะไรประมาณเนี้ย วิธีการขยายก็มีอยู่ 2-3 แบบนะครับก็ใช้เป็นท่อเหล็กหรือจะใช้เป็น PVC ก็ได้นะครับ PVC แต่ PVC ที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเป็นข้อลดธรรมดานะครับข้อลดตรงนะครับ ส่วนมากไม่นิยมใช้นะครับเขาจะใช้ข้อลดคางหมูนะครับคางหมูมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยเหมือนลูกเบี้ยวประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคางหมูถ้าเป็น PVC แต่ตัวที่ผมถืออยู่มันเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก ก็ มันจะใช้งานได้นานยาวนานอยู่นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ผมต้องเอามาใส่กับ Y Strainer นะครับเหตุผลที่ใช้เหล็กเพราะว่า บางที Y Strainer มันหนัก รวมไปถึงอุปกรณ์ที่มันต่อพ่วงบางทีใช้ Y Strainer แบบหน้าแปลนหน้าอะไรเงี้ยมันรับน้ำหนักถ้าพิมพ์ PVC ท่อฝั่งดูดอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับก็เลยอาจจะใช้เป็นเหล็กแต่มันทุกอย่างมันแล้วแต่ วัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับใช้ PVC ก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ทรงนี้ไอ้เป๊ปซี่เอา PVC แบบคางหมูมาหน่อยเนาะ อันนี้นะครับนี่ก็คือข้อลดเบี้ยวนะครับ ข้อลดมันจะมี2แบบคือข้อลดตรงนะครับคือตรงๆ3นิ้วออกเป็น2อะไรอย่างเงี้ยนะครับกับข้อลดเบี้ยวอันนี้มัน1ออก2นะครับข้อลดเบี้ยวก็คือ มันเบี้ยวอย่างเงี้ย มันจะตรงฝั่งหนึ่งแล้วมันก็เบี้ยวฝั่งหนึ่ง ข้อดีของการใช้ข้อลดเบี้ยวก็คืออากาศมันจะไม่ไปสะสมอยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ เหมือนกับว่าถ้าเป็นข้อลดประเภทตรงๆอย่างเงี้ยเวลาเราวางท่อนะเราสมมติเราต่อท่อปุ๊บนะครับมันจะมีช่วงส่วนบนอย่างเงี้ย ที่อากาศมันจะไปสะสมได้นะช่วงประมาณอย่างเงี้ยนะครับทำให้เนี่ย ช่วงฝั่งเนี้ยอากาศมันจะไปสะสมอยู่ตรงคาปากท่อเนี่ย ทำให้ น้ำมันเดินเข้าปั๊มไม่สะดวกนะครับประมาณนี้เขาเลยไม่ค่อยนิยมปั๊มข้อลดประเภทนี้นะครับถ้าจะใช้แบบนี้จำเป็นต้องใช้ต้องยกตูดปั๊มขึ้นนิดนึงแล้วก็กระดกหัวให้มันต่ำลงนะครับเพื่อให้มันอยู่ทรงประมาณอย่างเงี้ยให้มันเอียงนิดนึงยกตูดปั๊มขึ้นแล้วให้มันกระดกลงอย่างเงี้ยอากาศมันก็จะไม่ไปคาเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มันยากนะครับเพื่อไม่ให้มันยากเขาก็เลยใช้เป็นประเภทอย่างนี้ไปเลยนะครับ ลดเบี้ยวนะครับเข้าลดเบี้ยว ข้างบนมันก็จะตรงนะครับเวลาเราปั๊มวางปั๊มเนี่ย เวลาเราวางปั๊มเนี่ยมันก็จะไปเบี้ยวข้างล่างเหมือนน้ำมันเข้ามานะครับอากาศมันจะ ลอยขึ้นที่สูงใช่ไหมครับอากาศมันลอยขึ้นที่สูงก็จะไม่มีอะไรติดมันก็จะวิ่งตรงเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะวิ่งตรงเข้าปั๊มเนี่ยองศาที่มันวางมันก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับทำไมถึงว่ามันต้องขยายเดี๋ยว อันนี้เป็น Data Sheet เอกสารของ มิตซูหรือเปล่าคู่มือมันหรือเปล่าคู่มือ การแนะนำการใช้งานนะครับลองดูใกล้ๆตรงนี้ ที่มาใกล้ๆตรงนี้หน่อย มันตัวเล็กมากเดี๋ยวค่อยตัดรูปมาใส่นะ ตัวที่ผมพูดถึงมันคือตัวนี้นะครับนี่ มันก็คือลดขยายนะครับเห็นไหมสัญลักษณ์มันก็จะขยายขึ้นมา เข้ามาแล้วก็ขยายไปหนึ่งอันนะครับ แล้วมันก็ต้องบอกว่าลาดลงไปด้วยนิดนึงก็คือให้องศาเนี่ยมัน สิ้นสุดอะไรเนี่ยคือ ให้มันลาดเอียงอย่างน้อย เนี่ยหนึ่ง ตัวเลขนะครับ50ประมาณนั้นพูดง่ายๆก็คือผู้ผลิตเนี่ยเขาก็บอกมาอยู่ว่า จะต้อง ขยายท่อขึ้นมาหน่อยนิดนึงประมาณนี้นะครับแล้วก็วางให้มันลาดเอียงนิดนึงเพื่อไม่ให้ อากาศมันไปคาอยู่ตรงไปตรงทางเข้าของท่อนะครับดังนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับตัวนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นพอสมควรเลย ตัวลดขยายแบบ เบี้ยวนะครับข้อลดเบี้ยวเขาเรียกนะเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วบางทีนะครับตรงจุดเนี้ย บางคนก็จะเจาะ ใส่ท่อ ปุ๋ยให้ปุ๋ยไปกับน้ำเลยอย่างที่มีคนถามว่า ทำไมไม่ใช้การให้ปุ๋ยไปกับ น้ำฝั่งทางท่อฝั่งดูดทำไมไปใช้เวนจูรี่ผมก็ว่ามันก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของการใช้งานนะครับมันสามารถให้ปุ๋ยได้หลายแบบจะใช้เวนจูรี่ก็ได้จะเจาะให้ตรงแถวข้อลดลูกเบี้ยวเลยก็ได้นะครับเขาจะเจาะตรงนี้แล้วก็ใส่เป็นวาล์ว สีหมุนขึ้นมาเป็นทองเหลืองแล้วก็จะเอาไปใส่ถังดูดปุ๋ยเมื่อมันเกิดแรงดูดมาเนี่ย มันก็จะไปดูดเอาจากถังปุ๋ยมาด้วยนะครับแต่วิธีเนี้ยถ้าถังน้ำในถังปุ๋ยมันหมดมันก็จะทำให้ น้ำในท่อเนี่ย ดูดอากาศเข้าไป ท่อฝั่งดูดก็ต้องมานั่งกรอกน้ำใหม่ก็จะมาไล่เสียปัญหานะครับมีปัญหาหลายอย่างนะครับนี่ก็คือข้อลดลูกเบี้ยวนะครับซึ่งมันก็จะมีฝั่งดูดให้ด้วยครับมีแกดเจิตที่พูดเมื่อกี้ก็คือเป็นบางคนก็จะมีแบบ เรียกอะไรนะที่ดูดปุ๋ยบางคนก็จะใส่เป็น เกจวัดแรงดูดนะครับเป็นเกจวัดแรงดูดเพื่อให้รู้ว่าแรงดูดของปั๊มมันยังดีไหมอะไรประมาณนี้แต่ตัวที่ผมถืออยู่มันไม่มีวาล์วตรงนั้นที่พูดถึงนะครับดังนั้นก็ วันนี้เราพูดถึงแค่ตัวข้อลดลูกเบี้ยวประมาณนี้มันมีหลายหน้าที่มันทำได้หลายแบบแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี ในปั๊มตัวใหญ่ๆเนี่ยถ้าเป็น3นิ้วเขาขยายเป็น4นิ้วเป็น5นิ้วไปเลยนะประมาณนั้นนะครับในปั๊มตัวใหญ่นะเขาก็จะขยายให้มันใหญ่ขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ มีคำถามไหม ไม่มี
อืม
ถ้าตัวนี้นะครับมันหนัก
ครับ
ถ้าเป็นเหล็กมันหนักมันต้องมี support รองนะ
อืม
ในแบบมันต้องแบบใช้ support รองเพราะว่ามันจะไปงัดกับปั๊มอะไรเงี้ยเราก็ต้องมี support ไว้รองหน่อยนึงแค่นั้นเอง
ครับ
support ที่รองไม่ให้ปั๊มมันไปงัดไปทำงานหนักอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ส่วนการวางก็อย่างที่บอกว่ายกตูดมันขึ้นนิดนึงยกตูดปั๊มนะข้างหลังมันจะมีตูดปั๊มแล้วก็ให้หัวให้ตูดมันขึ้นนิดนึงหัวมันกดลงนิดนึง
อืม
ให้มันแบบไม่มีอากาศคาอยู่ในเส้นท่อมันจะดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะการติดตั้งตัวนี้เข้าไป
ครับ
คือให้มันเอียงลงไปนิดนึงจะดีมากนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ ข้อลดลูกเบี้ยว ตัวหนึ่งประมาณพันกว่าบาทนะครับสำหรับเป็นงานเหล็ก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ